สวัสดีครับผมนายสุภวิทย์สินถาวรประธานนักเรียนโรงเรียนองครักษ์ปีการศึกษา 2566 นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาศึกษาดูงานโครงการจุดประกายเพื่อน้องหรือก็คือมีพี่ๆมาแนะแนวรุ่นน้องณโรงเรียนนครนายกวิทยาคมนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับคุณครูรัชดาพรคุณครูแนะแนวของโรงเรียนนครนายกวิทยาคมนะครับก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอให้คุณครูรัชดาพรแนะนำตัวเองคร่าวๆครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูรัชดาพรนะคะ เรียกว่าคุณครูแนนนะคะ เด็กๆก็จะเรียกว่าครูแนนเนาะ ก็สอนที่โรงเรียนนครนายกวิทยาคมนะคะ เป็นสอนวิชาแนะแนวนะคะ ได้ย้ายมาก็ประมาณ 5 ปีที่ผ่านมานะคะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ ก็ขอเริ่มที่คำถามแรกเลยนะครับ อยากให้คุณครูช่วยอธิบายลักษณะของโครงการแล้วก็วัตถุประสงค์ของงานนี้ครับ
ค่ะกิจกรรมนี้นะคะชื่อว่ากิจกรรม จุดประกายเพื่อน้องแบบ exclusive นะคะซึ่งเดิมเนี่ยก็คือกิจกรรม จุดประกายเพื่อน้องโรงเรียนนครนายกวิทยาคมนะคะในสมัยก่อนเนาะแต่ตอนนี้ก็ปรับนะคะปรับรูปแบบกิจกรรมมาเป็นกิจกรรมณวันนี้นะคะ กิจกรรมนี้ก็คือ จะให้น้องๆเนี่ยชั้นม.4 ม.5 ม.6 นะคะได้มารับการแนะแนวจากพี่ศิษย์เก่านะคะศิษย์เก่าเนี่ยเราก็เชิญพี่ ทุกรุ่นเลยนะคะที่มีเวลาว่างในวันนี้นะคะแล้วก็มาแนะแนวน้องๆในวันนี้ ให้เล่าถึงกิจกรรมตั้งแต่เริ่มเลยไหมคะ
ได้เลยครับ
<laughs> ก็คือ กิจกรรมนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่แรกนะคะเราจะมีการ ลอดซุ้มดาวช่วงเช้านะคะช่วงเช้าจะมีการลอดซุ้มดาวโดยให้น้องๆเนี่ย ยืนนะคะยืนเป็นแถวนะคะแล้วก็เราจะปิดไฟในหอประชุมนะคะแล้วก็ให้พี่เนี่ยเดินผ่าน ซุ้มดาวไปน้องจะถือดาวนะคะแล้วก็เดินผ่านซุ้มดาวไปเนาะแล้วก็ไปถึงที่นั่งพี่ก็นั่งพักผ่อนนะคะแล้วก็จะเป็นพิธีเปิดโดย ท่านรองผู้อำนวยการกล่าวรายงานแล้วก็ท่านผอ.กล่าวเปิดนะคะเสร็จแล้วก็เป็นพิธีไหว้ครูก็คือมีการเชิญพวงมาลัยนะคะพี่ๆศิษย์เก่าเนี่ยจะเชิญพวงมาลัยแล้วก็ไหว้ท่านผู้บริหารตั้งแต่ท่านผอ.ท่านรองแล้วก็คณะครูนะคะก็จะมีการพูดคุยกันนะคะแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเป็น ก่อนหน้านี้จะเป็นพิธีเปิดก่อนก็คือกล่าวรายงานเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการแนะนำศิษย์เก่านะคะเราจะให้แนะนำโดยให้พี่ศิษย์เก่าทั้งหมดไปยืนด้านหน้าแล้วก็พูดว่าตัวเองชื่ออะไรชื่อเล่นนะคะแล้วก็ ให้บอกถึงคณะสาขาหรืออาชีพที่พี่ทำอยู่ตอนนี้นะคะพูดถึงแรงบันดาลใจเล็กน้อยนะคะหรือว่าอยากจะฝากอะไรกับน้องๆอันนี้ก็คือพูดคนละประมาณ 1-2 นาที จะสั้นๆเลยนะคะเสร็จแล้วก็อันนี้พูดทุกคนเลยเสร็จแล้วพอเสร็จจากตรงนี้ก็คือพี่ก็เข้าไปนั่งนะคะเข้าไปนั่งแล้วก็คราวนี้ก็จะเป็นการ แยกกลุ่มนะคะอย่างช่วงเช้าเนี่ยจะแยกเป็นคณะก่อนก็คือให้พี่แนะแนวเกี่ยวกับตอนที่พี่เรียนที่มหาลัยเนาะก็จะเป็นคณะสาขาต่างๆแล้วก็ให้น้องเข้ากลุ่มจะมีเวลาให้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะแล้วน้องก็ เข้าไปพูดคุยกับพี่เช่นพี่ที่เรียนแพทย์น้องที่สนใจแพทย์ก็จะเข้ามานั่งล้อมวงแล้วก็แนะนำพูดคุยกันนะคะ เสร็จแล้วพอผ่านไปสัก20นาทีก็จะมีการ วนฐานเช่นน้องอาจจะนอกจากสนใจแพทย์แล้วยังสนใจเภสัชด้วยก็จะไปฟังเภสัชต่อประมาณนี้นะคะอันนี้คือช่วงเช้านะคะพอช่วงพอแล้วก็เสร็จแล้วก็พักกลางวันนะคะพอบ่ายก็จะเป็นการแยกเป็นอาชีพเนาะก็จะเป็นพี่ที่เขาประกอบอาชีพต่างๆเนี่ยมาพูดคุยนะคะมาพูดคุยว่าการประกอบอาชีพต่างๆเนี่ย มีความสำคัญยังไงก็คือเล่าเป็นการแนะแนวการศึกษาอาชีพให้กับน้องๆนะคะแล้วก็พอเสร็จจากตรงนี้ก็จะ เหมือนเดิมก็คือเป็นการวนฐานไปเหมือนเดิมตามอาชีพต่างๆที่น้องสนใจนะคะหลังจากนั้นก็จะมีนันทนาการมีเกม นะคะบ้างเล็กน้อยแล้วก็ จะปิดท้ายด้วยการจุดเทียนสร้างแรงบันดาลใจนะคะก็จะมีวิทยากรเป็นคุณครูเรานี่แหละเขาก็จะให้จุดเทียนเนาะให้นักเรียน ตั้งแถวนะคะจุดเทียนแล้วเขาก็จะพูดโน้มน้าวพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆแบบให้ที่เขาใฝ่ฝันอยากจะประกอบอาชีพหรือว่าเรียนในสาขาวิชาใดๆก็แล้วแต่ให้เขาแบบประสบความสำเร็จในอนาคตค่ะประมาณนี้อันนี้เป็นกิจกรรมคร่าวๆใน วันนี้ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากเลยครับก็อีกคำถามหนึ่งนะครับก็คือว่าการจัดงานเนี้ยมีมานานแค่ไหนแล้วครับแล้วก็มีความสำเร็จอย่างไรบ้างครับได้ไหมครับขอบคุณครับ
จัดมานานไหมก็คือก่อนที่คุณแนนจะย้ายมาเนาะก็มีคุณครูเก๋นะคะเด็กๆเขาจะเรียกว่าแม่เก๋นะคะจัดมานานมากแล้วนะคะก็จัดมาคือเมื่อก่อนเนี่ยจะจัดเป็น2วัน1คืนมีค้างคืนด้วยนะคะแต่ด้วยสมัยนี้เนาะด้วยปัจจัยหลายอย่างณวันนี้คุณครูตอนนี้คุณครูเก๋ท่านเกษียณแล้วนะคะพอคุณแนนมาจัดเนี่ยคุณแนนก็ ล่นระยะเวลาให้กระชับมากขึ้นเป็น1วันนะคะ1วันนี้คุณครูก็เลือกวันเสาร์ นะคะเลือกวันเสาร์เพราะว่าเป็นวันที่น้องไม่ต้องเสียการเรียนแล้วพี่ก็ น่าจะว่างน่าจะไม่มีติดภารกิจอะไรก็น่าจะมาแนะแนวน้องได้นะคะ ก็เลือกเป็นวันเสาร์แล้วก็เลือก ต้นปีการศึกษาช่วงปลายพฤษภาหรือว่าต้นมิถุนา คือความจริงอ่ะปีนี้เราอยากจะจัดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วด้วยนะแต่เราติดวันหยุดยาว ก็เลยมองว่าถ้าติดวันหยุดยาวแล้วเดี๋ยวบางคนจะไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยจะไม่สะดวกก็เลยเลื่อนมาอีกอาทิตย์หนึ่งเป็นสัปดาห์นี้ก็คือตอนแรกว่าจะจัดให้เป็นวัฒนธรรมว่าเป็นสัปดาห์เสาร์ที่2ของเดือนมิถุนาแล้วพี่จะได้จำแล้วก็พอถึงเวลาพี่จะได้มาประมาณนี้อันนี้คือแต่ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งนะคะก็คือยังกำหนดแบบนี้ไปก่อน ก็ ศิษย์เก่า ที่เขาทำงานแล้วเนี่ยเขาก็จะว่างวันเสาร์แล้วก็ เด็กๆที่กำลังเรียนอยู่มหาลัยปี1 2 3 4เนี่ยช่วงเนี้ยเขาเป็นช่วงปิดเทอมเขาก็จะมาได้นะคะเขาก็จะยังไม่เปิดเทอมเพราะว่าเขาจะเปิดเทอมประมาณเดือนสิงหากรกฎาสิงหาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้เขาก็มาได้ค่ะอันนี้ก็คือช่วงเวลาเนาะแล้วก็ความสำเร็จ รู้สึกว่าประสบความสำเร็จในระดับดีนะคะเพราะว่าพี่ก็ดีใจที่ได้กลับมาเจอคุณครูแล้วก็ได้คุยกับน้องนะคะเพราะว่าพี่ที่มาเนี่ยคือพี่ที่อยากมา แนะนำน้องว่าต้องทำยังไงต้องมีแนวทางยังไงอะไรคืออยากแนะนำน้องแล้วก็น้องก็รู้สึกว่าประทับใจพี่คือแบบเนี่ยคืออย่างตอนที่เขาฟังพี่แนะนำตัวสั้นๆน่ะเขาจะรู้แล้วว่าเนี่ยพี่คนเนี้ยที่ฉันจะต้องไปนั่งคุยนานๆตอนเข้ากลุ่มอะไรประมาณเนี้ยคือเขาก็จะแบบแล้วเขาก็จะวนไปแล้วก็เป็นการสร้างคอนแทคกันระหว่างพี่น้องอาจจะมีแบบขอไลน์เบอร์โทรเอาไว้หลังจากนี้ก็คือสามารถปรึกษาพี่ได้อีกอะไรประมาณนี้ก็คือประสบความสำเร็จค่อนข้างดีมากค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ แล้วเป็นโครงการที่น่าสนใจขนาดนี้ถ้าสมมุติว่าผมจะอยากจะนำไปปรับใช้ที่โรงเรียนของผมนี่จะมีการสงวนลิขสิทธิ์ไหมครับ
ไม่ค่ะไม่
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับ
ได้เลยค่ะ
แล้วก็
ลองปรับเป็นชื่ออื่นก็ได้ที่เข้ากับโรงเรียนของเรา
ครับแล้วก็ถ้าผมจะนำไปปรับใช้มีข้อเสนอแนะอะไรไหมให้ผมไหมบ้างไหมครับผม
เสนอแนะเหรอ ก็ปรับให้เป็นให้เหมาะกับโรงเรียนของเราเช่นเหมาะกับนักเรียนอย่างที่โรงเรียนเนี่ยนักเรียนเยอะนักเรียนเยอะก็เลยเอาแค่ม.4 5 6แต่วันนี้ก็ยังรู้สึกว่าน้อยเพราะว่ามีเด็กบางคนบอกว่าหนูติดโควิดมั่งบางคนก็มีงานศพอะไรเงี้ยคือไลน์มาบอกนะเมื่อคืนอะไรเงี้ยอ่ะก็เลยดูลดน้อยลงไปก็คืออย่างที่โรงเรียนเนี่ยสิ่งที่อยากปรับในปีหน้าคืออยากจะเพิ่มเด็กให้มากขึ้นกว่านี้
อ่า ครับ
นะคะส่วนของโรงเรียนองครักษ์เนาะก็อาจจะ เป็นมีนักเรียนอาจจะยังไม่มากอาจจะ เข้าไปอยู่ในหลักสูตรก็ได้เช่นเป็นม.6 ทั้งหมดม.5 ทั้งหมดอะไรเงี้ยเพราะว่ามารวมกันอย่างเงี้ย จะดีเพราะว่าคือเมื่อกี้อย่างที่มองพี่อ่ะคือเขามีความรู้สึกอยากจะกลับมาแนะแนวน้องเนาะอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามีน้องๆฟังกันเยอะๆอ่ะพี่จะอบอุ่น ก็แล้วก็รู้สึกว่าพี่จะภูมิใจประมาณเนี้ยค่ะก็คือถ้ามีน้องเยอะเท่าไหร่พี่ก็จะรู้สึกดีคิดอย่างนี้นะคะ โอเคก็ลองดูบริบทของโรงเรียนว่าจะนัดหมายเด็กแบบไหนได้บ้างค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณอาจารย์แนนมากเลยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ก็คุณครูท่านนี้นะครับก็เป็นคุณครูท่านที่ได้ริเริ่มโครงการจุดประกายสู่จุดประกายรุ่นน้องนะครับขึ้นมานะครับก็เลยอยากจะมีคำถามว่าอะไรเป็นสิ่งที่จุดประกายการที่เราริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมาครับผมขอบคุณครับ
ก็มันเป็นเรื่องของการแนะแนวเด็ก การศึกษาต่อนะเพราะว่าปกติที่เราแนะแนวเนี่ยด้วยการให้รุ่นพี่มาแค่ไม่กี่คนเนี่ย หรือว่ามาบรรยายในห้องเนี่ย พบว่าเด็กเนี่ยก็ไม่ค่อยจะสนใจกันมากนั่งคุยกันบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าเรามานั่งคิดว่าถ้าเราจัดกิจกรรมด้วยการ มี ทั้งหลายแบบมีกิจกรรมหลากหลาย มีทั้งกิจกรรมการบรรยายมีทั้งกิจกรรม นันทนาการ มีทั้งกิจกรรมเชิงจิตวิทยาหลายอย่าง แล้วก็แบ่งกลุ่มตามความสนใจแล้วก็ดึงศิษย์เก่ากลับมาให้มากขึ้น เพื่อให้รู้สึกว่าเด็กเขามีความรู้สึกตื่นเต้น กับกิจกรรมนั้น เพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยความสนใจเขาจะสั้นเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้เด็กเนี่ย จูงใจให้เขามีความสนใจมากขึ้นเราก็ต้องจัดกิจกรรมให้ดูหลากหลาย แล้วก็ให้มันเป็น เรื่องของ ไม่ใช่เป็นวิชาการอย่างเดียว ทำยังไงกระตุ้นเร้าใจให้เขาได้รู้สึก ว่า มีความต้องการแล้วก็ มีความรู้สึกอยาก จะหาอนาคตข้างหน้าแล้วนะอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันสำคัญสำหรับเขานะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีกระตุ้นแบบนี้ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับแล้วก็ คุณครูมีวิธีการประสานหรือว่าติดต่อศิษย์เก่าที่จะมานำเสนอได้อย่างไรบ้างครับ
ก็มีหลายวิธีวิธีแรกก็คือเริ่มจากศิษย์เก่าที่ ทำงานแล้ว
ครับ
เนี่ยหลายปีถ้าเป็นศิษย์เก่าที่ทำงานแล้วหลายปีเนี่ยเขาจะเอาประสบการณ์เชิงลึกมาแนะแนวน้องได้ มากกว่ารุ่นที่จบใหม่ๆหรือที่กำลังเรียน แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือใช้ ศิษย์เก่า ที่จบมาใหม่ๆแต่ศิษย์เก่าที่จบมาใหม่ๆเนี่ยเราจะใช้วิธี นัดเขาก่อนตั้งแต่วันปัจฉิมนิเทศ
อืมครับ
นัดเขาเพราะเราเองต้องมีแผนการปฏิบัติงานที่ชัดเจน ที่วางแผนไว้ล่วงหน้าว่าเราจะจัดเมื่อไหร่ เพราะเราต้องมีปฏิทินข้ามไปปีหน้าเลยว่าปีหน้าเราจะจัดเมื่อไหร่ แล้วก็จัดให้มันเป็นประเพณีเช่นอาจจะจัดเสาร์ที่สองของเดือนอะไรก็ว่าไป เพราะฉะนั้นเด็กต่อไปเนี่ยถ้ารู้ว่าเป็นเสาร์ที่สมมติเราว่าจัดเป็นเสาร์ที่สองของเดือนสิงหาสมมตินะคะ
ครับ
ก็เด็กก็จะจำไปเลยว่าเสาร์ที่สองของทุกปีทุกๆปีเนี่ยเขาจะกลับมาอย่างนี้ ไม่ว่าเด็กจบไปกี่รุ่นเราจะบอกเลยว่าจบไปกี่ปีกี่ปีว่างเมื่อไหร่ก็กลับมาได้
อ่า
อย่างนี้ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ โอเคสวัสดีครับอันนี้พี่ชื่อพี่อะไรครับ
พี่ชื่อพี่นุ่นค่ะ
อ๋ออันนี้พี่เขาก็เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนที่นี่นะครับวันนี้ก็มา แนะแนวรุ่นน้องที่จบไปจากโครงการของจุดประกายน้องแบบ exclusive ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็อยากมีคำถามว่า ทำไมพี่ถึงอยากกลับมาแนะแนวรุ่นน้องที่โรงเรียนนี้ครับผม
โอเคพี่ขอแนะนำตัวก่อนนะคะค่ะพี่ชื่อพี่นุ่นนะคะปัจจุบันเนี่ยเป็นอาจารย์ประจำ นะคะภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์นะคะสถาบันโคเซนแห่งภาษาแห่งสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังแล้วก็เป็นหัวหน้าภาควิชาด้วยนะคะที่กลับมาวันนี้ก็คือ ในส่วนตัวของพี่ก็คือเพื่อมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับทางสถาบันโคเซนให้กับน้องๆได้รู้จักนะคะ เกี่ยวกับสถาบันโคเซนแล้วก็แนะแนวการศึกษาต่อทางด้านวิศวกรรมให้กับน้องๆค่ะ
โอเคครับอีกคำถามหนึ่งนะครับก็คือว่าพี่รู้ได้ไงว่ามีงานนี้จะเกิดขึ้นหรือว่าพี่ติดต่อกับประสานงานกับโรงเรียนนี้ยังไงที่พี่มาในวันนี้ครับ
โอเคค่ะคือก่อนหน้าเนี้ยคือโรงเรียนเนี้ย งานเนี้ยค่ะคือมันมีมาตั้งแต่สมัยพี่ยังเป็นนักเรียนอยู่ที่นี่แล้วเนาะค่ะพี่เคยมางานเนี้ยครั้งหนึ่งตอนที่พี่เลิกจบจากที่นี่ใหม่ๆตอนนั้นก็ยังเป็นนักศึกษาเป็นนิสิตก็คือกลับมาแนะแนวรุ่นน้องแต่ทีเนี้ยก็คือห่างหายไปนานเพราะว่าพอเราเรียนหนักขึ้นเราทำงานหนักขึ้นเราก็ไม่มีเวลาแต่ว่า คราวเนี้ยก็คือได้รับการติดต่อจากเพื่อนๆศิษย์เก่าเหมือนกันที่มาเป็นอาจารย์อยู่ที่นี่ เออก็ติดต่อไปว่าเออตอนเนี้ยวันเนี้ยจะมีงานนี้อีก ก็เลยกลับมาเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็เคยมาเราก็อยากจะมาอีกแล้วก็อย่างที่บอกเรามีจุดประสงค์ที่จะประชาสัมพันธ์อยู่แล้วอืมค่ะ
ถ้าโรงเรียนองครักษ์ของผมมีงานแบบนี้ขึ้นจัดขึ้นบ้างผมขอเชิญพี่ไปเป็น ไปแนะแนวรุ่นน้องที่โรงเรียนนั้นได้ไหมครับ
ยินดีอย่างมากเลย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับตอนนี้ก็อยู่กับคุณครูเมฆนะครับซึ่งคุณครูเมฆก็เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนนวคนะครับวันนี้เขาก็ได้มาแนะแนว ในงานจุดประกายน้องแบบ exclusive นะครับก็เลยอยากจะถามว่าในปีที่คุณครูเมฆเนี่ยเป็นนักเรียนที่เนี่ยครับเขามีงานแบบนี้แล้วก็คุณครูได้มา ร่วมกิจกรรมไหมแล้วทำไมถึงอยากร่วมครับ โอเคเลยครับ
ครับก็ช่วงที่ผมได้ศึกษาอยู่ที่นี่นะครับก็ยังมีกิจกรรมนี้ขึ้นมาครับแล้วผมก็เป็น อาจจะเป็นยุคแรกๆที่เริ่มกิจกรรมครับก็เลยยังไม่มีความพร้อมมากกิจกรรมก็จะจัดในรูปแบบการแนะนำน้องๆนะครับ
ครับ
ให้เตรียมตัวหรือว่ามีความพร้อมในการสอบเข้ามหาลัยแล้วก็ การเลือกสายคณะที่น้องๆตั้งใจไว้ส่วนตัวผมที่อยากมาร่วมกิจกรรมเพราะว่าผมรู้สึกว่า ผมสามารถใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ได้แล้วก็ สามารถแนะนำถึงปัญหาหรือว่า ข้อผิดพลาดหรือว่า ความ หรือว่าความสำเร็จที่ผมได้มีมาให้น้องๆได้ทราบนะครับผมขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณครับ